สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เครือข่ายสหกรณ์ออมทรัพย์แจ้งวัฒนะโดยสหกรณ์ออมทรัพย์องค์กรอิสระจำกัดในฐานะเจ้าภาพในปี 2565 ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมการกุศลมอบสิ่งของและเลี้ยงอาหารกลางวันแก่คนตาบอดพิการซ้ำซ้อนณศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อน บ้านรื่นสุขตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 โดยเครือข่ายสหกรณ์แจ้งวัฒนะและผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันบริจาคเงินสิ่งของเป็นเงินมูลค่าทั้งหมดนะครับ 107,000 บาทนะครับ ติดตามรายละเอียดกิจกรรมของเราได้เลยครับ
เราเรียกว่าศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายกนะครับ ศูนย์นี้เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ขณะนี้นะครับมีสมาชิกหรือผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย81 คนนะครับ
ให้เราดูแลเขา24 ชั่วโมงนะคะ นี่เป็นหน้าที่ของคุณครูกลางวันจะดูแลตามห้องเรียนหรือห้องฝึกต่างๆตอนกลางคืนจะมีคุณครูกลางคืนดูแลเขาอีก
แล้วตอนกลางคืนล่ะครับ
เราจะมีเขาคือลูกหลานของเรา ที่เราจะต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิด ถ้าเราเผลอสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเอาหัวฟาดตกเตียง แต่ละคนจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกัน การแสดงออกทางสมองก็สั่งให้ทุบหัว เขาก็จะทุบอยู่อย่างนี้นะคะ เราไปบอกว่าอย่าทุบนะลูกมันเจ็บไม่ได้
แล้วก็สมองพิการนะคะ แล้วก็ควบคุมระบบขับถ่ายตัวเองไม่ได้นะคะ
ไปอะไรก็มาให้เขาขยับ
ใส่แพมเพิร์สนะคะ
เลยนะคะ
น้องกลุ่มนี้ยังต้องพาไปเข้าห้องน้ำนะคะ
แล้วก็ อย่างนั้น
ยังฝึกกิจวัตรประจำวันยังอาบน้ำล้างหน้ายังแปรงฟันเองไม่ได้นะคะ
นี่แปลงไฟ
แต่ทางนี้และทางนั้นเจ้าหน้าที่หรือคุณครูที่นี่นะคะ ต้องมีใจมาก่อนเลย
ใช่ใช่
ใจต้องมาก่อนเลย และนี่คืองานนี่คืองานนี่คือหน้าที่ที่ให้เรามีงานทำไม่มีเงินเดือนกินเราจะบอกว่าไม่ล้างขี้อย่างนี้ไม่ได้นี่คือเจ้านายเรา
คุณครูเรียม
ถ้าเราไม่ได้เขาเราก็ไม่มีงานทำนะคะบางคนจะมีพฤติกรรมที่ชอบเอาหัวโขกบางคนจะมีพฤติกรรมที่กินทุกอย่างที่มื้อเช้าออกมาทานข้าวเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นป้อนแล้วก็มื้อเย็นป้อนใส่รถเข็นส่งรอคุณครูกลางคืน นะคะห้องนี้จะเป็น
อันนี้คือหนึ่งคือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้นี่คือให้ไงบ้างเลย ประมาณ10 คนจาก80 10 คนที่ค่ะอันนี้ก็คือการต่อยอดน้องบางคนอาจจะเล่นดนตรีได้อยู่แล้วทีนี้ถ้าเราอยู่กับเราถ้าเราไม่สานต่อเราไม่จัดทำให้เขาได้เล่นดนตรีบำบัดเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนี่คือพรสวรรค์ที่เขามีเราก็เอาพรสวรรค์นั้นให้เขามาได้มาแสดงออกให้ท่านได้เห็นกันนะคะบางคนอย่างน้องอาร์ตจะอยู่ในวงออเคสตราวงใหญ่ๆแต่ว่าในเมื่อเขา18แล้ว เขาไม่รู้จะไปไหนเราก็มาอยู่ที่บ้านบ้านนี้แหละค่ะคือบ้านของเขา
เครือข่ายสหกรณ์ออมทรัพย์แจ้งวัฒนะที่รวมตัวกั ได้อย่างเหนียวแน่นมาก และวันนี้เป็นวันดีที่เราจะมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมและก็กิจกรรมเสริมสร้างความสะอาดของพวกเรา เพื่อสมาชิกผู้เป็นเจ้าของกิจการ
กลุ่มของเครือข่ายสหกรณ์เนี้ยเป็นกลุ่มของคนระดับประเทศเนี่ยได้มา <coughs> ช่วยเหลือ ได้เข้ามาทำ CSR กับกลุ่มคนตาบอดพิการซ้ำซ้อน เป็นกลุ่มที่ได้โอกาสนะคะทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตได้ยืนยาวต่อไปอีก
กับผมอุดมพรทิโพครับในนามประธานสหกรณ์ออมทรัพย์องค์กรอิสระ เจ้าภาพใน ทางเครือข่ายสหกรณ์ออมทรัพย์ภายใต้ปฏิญญาร่วมกันประการหนึ่งนะครับว่าเราอยากจะเห็นการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับสงเคราะห์ส่วนรวมนะครับหรือว่าชุมชนนะครับเป็น
ขอขอบคุณเครือข่ายสหกรณ์ออมทรัพย์แจ้งวัฒนะซึ่งประกอบด้วยสหกรณ์มสท พัฒนาชุมชน บริษัท TOT จำกัด สื่อสารทหาร กรมที่ดิน กองบัญชาการกองทัพไทย กระทรวงยุติธรรม การสื่อสารแห่งประเทศไทย ชุมนุมสหกรณ์ทหาร และก็สหกรณ์องค์กรอิสระจำกัดในฐานะเจ้าภาพ และขอบคุณสหกรณ์ 17 รามอินทรา สหกรณ์ทนายความแห่งประเทศไทยที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ